สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay นะฮะ นี่วันนี้นะครับ แอดต้องขอขอบคุณเลยนะ ผู้ที่ถ่ายทำนะฮะ แหม่เรียกได้ว่าผลงานอันยิ่งใหญ่แบบนี้มานะฮะ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรอะ วางเป็นคลิปต่อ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 คลิป
พอแล้ว
<laughs> จะพูดให้ครบซะหน่อยเพราะว่า
เออ
มีหลายคลิปนั่นเอง
ว่าจะไม่มาแล้วนะ ทนไม่ไหวอีกคลิปต่อคลิปนี่ต้องโผล่มา
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน แอดกิฟเองค่ะ
อ่ะครับผมนี่แอดลูเพิร์ตนะฮะ
หรือว่าจะเรียกว่าอ่ำชื่ออะไรดีอะ
เฮ้ยแอดกิฟจะเลียนแบบมีชื่อไม่ได้นะฮะนี่สงวนสงวนลิขสิทธิ์นะครับ
<laughs> ทำไมอะ อ้าวอ่ะก็ได้อ่ะว่ามาวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรไอ้ต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิปนี่คืออะไรก่อน
โอ้โห เรื่องที่จะเล่าเนี่ย หลายๆคนในช่องอาจจะรู้สึกเบื่อหรือเปล่า เพราะว่าแม่แอดพูดบ่อยเหลือเกิน เรื่องของ Performance นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นสำเนียงสเปน
ฮะ
สำเนียงสเปนฮะ
ฮะ
อ่ะ จริงจังดีกว่า
อ่า performance ของน้อง
เรื่องของ performance ของน้องนะฮะแอดพูดไปทุกคลิปเลยว่าแม่คนดูนี่เขาเรียกว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์นะฮะ ดีไม่ดีได้เกินค่าบัตรไปอีกกับการจัดหนักของน้องแบบนี้นะครับ ดูได้เลยนะ
อ่ะ นี่
ไล่เรียงมาตั้งแต่ Korea Day วัน Korea Day ทู นะฮะ Dallas Day วัน Dallas Day ทู นะฮะ ไล่มาจนถึง Atlanta ล่าสุดนะครับ แม่ performance เนี่ยไม่มี drop ลงเลยนะฮะ
อย่างละสอง
ที่มี เฮ้ย แอดกิฟอย่าพึ่งสิกำลังจะ
อย่างละสองว่าอ้าวอย่ายุบหัว
กำลัง กำลังจะพูดว่าที่มี drop เนี่ยมีแค่ drop some money โอ้โห
อ๋อ โอ้โห นี่เหมือนโลเหมือนสกัดมุก คือแบบแทรกเข้าไปช่วงกำลังไฮไลท์
โอ้โห กำลังจะขึ้นมาเลยนะฮะ
โอ้โห ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วที่เข้ามาห้าม เดี๋ยวแฟนได้ยินคำว่า drop ปุ๊บหยุดคลิปไม่ฟังต่อ
ไม่ใช่ drop some money นะครับทุกคน
เอ อโอ้โห เจ๋งมากเลยนะคะ คลิปต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิปอ๋อ
พอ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 เฮ้ยจะอย่าคิดเองบ้างสิเราอะ
เอ อ คือ <laughs> เออ วันนี้ คือตื่นมาแล้วมันงัวนิดนึง
อ๋อ
แต่ต้องบอกว่าละลานตาจริงๆกับลีลาของลาลิลาลิสาใช่
แสง แสงใช่ไหม
ก็แสงไฟแต่ละอันนี้มันฟุบแฟบฟุบแฟบแล้วพลังเต้นของน้องทุกคน คือจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะบอกแอดดูไม่เท่ากัน แต่ที่ไม่เท่าเนี่ยไม่ใช่นะคะ กล้องเนี่ยเฟรมตั้งในแต่ละประเทศอะไม่เท่ากัน แล้วพอเอามาตัดวางเนี่ยมันเลยไม่เท่ากัน
เออ
แต่จริงๆถ้าวางให้ไปอะลาลิสาเต้นเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลยทุกคน ตั้งแต่วันแรกจนวันล่าสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นย่อย่อลงไปก็ลงสุดขึ้นสุดจริงๆ แขนนี่คือตั้งองศาแล้วนะคะ ถ้าใครเอาไม้จะบอกไม้กางเขนไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม้อะไรไม้อะไรนะแอด
ไม้อะไร
ไม้ที่เขาไปวัดองศา
ไม้วัดเหรอ
ไม่รู้สมัยนี้เด็กๆไม่ได้ใช้แล้วมั้งไม้อะไรสักอย่างอะ
เอ่อไม้โปร
โอ้ อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะทุกคน ใครเกิดทันบอกแอดหน่อยว่าไม้อะไรที่ไว้วัดองศาสมัยเรียนนะคะ ซึ่งไม่รู้จบมาเอาไว้ทำอะไรก่อน
อืม
อ่ะ เข้าเรื่องนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป๊ะมากนะคะ เต้นไปตั้งแต่เนี่ย ปลายเล็บปลายนิ้วไปยันปลายผม เรียกว่าผมเคยสะบัดองศาไหนเนี่ยนะ สะบัดที่โคเรียยังไงที่ดาลัสสะบัดแบบนั้นเลย
โอ้โห นี่จะบอกว่านี่นี่ขอขัดคอหน่อยนะฮะ
หึ ยังไง
ไม่เป๊ะนะฮะกิฟ
ยังไง
ไม่เป๊ะฮะ
เอาอีกแล้วหาเรื่องลูกเพจอีกแล้ว
ไม่เป๊ะฮะ
มาเลยดีกว่าบอกบ้านเลขที่ให้แอดให้ทุกคนมาเลยดีกว่า
<chuckles> แรงขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้โห
อ๋อ แหมไม่น่าเชื่อ
อะ
พลังอวยของแอดรูเพิร์ตนั้นแรงกว่าแอดโป้ยิ่งนะ
แน่นอนนะฮะ ก็ต้องบอกว่า
เอ้ยแล้วทำไมต้องทำผมทองให้เข้ากับชื่อผมอะ
ก็เดี๋ยวจะไปดูไปดูคอนไงต้องเตรียมตัวหน่อย
เอ้ยเข้ากับชื่ออะ เฮ้ย ทำสีผมตั้งแต่วันนี้
ใช่ บัตรยังไม่ได้เลย
บัตรไม่มีแถมพอถึงมกราสีผมหลุด
อ่าอ่า แย่นะฮะ อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็มาเข้าเรื่องกันจริงจังนะครับ
จ้ะ
ก็ต้องบอกว่าแต่ละ stage นะฮะ ก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะกิฟทั้งการจัดแสงเอยอะไรเอยเนี่ย
ใช่
ที่มันเข้าตาน้องเนี่ยนึกออกไหม
เออ
ambient รอบๆตัวน้องเนี่ยมันอ่า
เวทงเวทีแสงเสริง
มันก็มีผลในการเต้น
มันแรงมันแรงอยู่
แต่ว่า น้องสามารถรักษามาตรฐานนะครับ ในการเต้นในการ flow ไปแบบเนี้ยลื่นไหลเหมือนกันทุกประเทศเลยนะฮะ ต้องบอกว่านี่คือความพิเศษคือ skill ของน้องเลย ที่สามารถรักษาตรงนี้เอาไว้ได้นะฮะ ไม่ว่าแสงจะสาดมามุมไหนเข้าตรงเข้าตามองไม่เห็นแสบตานะฮะ น้องก็ยัง flow ไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ
สรุปน้องบอกเออหนูหลับตาเต้นอยู่ค่ะพี่ปี้เข้าตาไม่ใช่มืออาชีพแล้วคือต้องบอกนิดนึงนะแอดโปตอนนี้เนี่ยแอนตี้ทำงานแล้วนะ
อ้าวเหรอ <chuckles> อ๋ อ อะไรอีกอะแอนตี้อะ
แอนตี้มาวุ่นวายว่าแบบไปจอดจับเฉพาะซีนที่เต้นพลาดหรือว่าเต้นผิดอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาลงเอามาพูดกันใหญ่ซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือการแสดงสดอันนี้คือไปดูได้ในพี่นิวเล่าไปแล้วว่าพี่สื่อเกาหลีเขาเข้าไปดูด้วยตาตัวเองแล้วเขาพูดว่าไงแล้วเขาก็จัดหนักเลยสำหรับคนที่วิจารณ์แบบวิจารณ์เกินจริงเพราะเขาบอกเลยว่าสองชั่วโมงแสดงสดเนี่ยอันเนี้ยถือว่าพลาดแบบน้อยมาก
โอ้โห คิดดูนะฮะ เล่นซ้ำมากี่เวทีแล้ว แล้วก็นี่คือการ run ยาวๆ มันนานมากทุกคน เพราะงั้นจะพูดว่าพลาดเหรอ มันไม่น่าใช่การพลาด มันคือการ flow ไปกับจังหวะมากกว่า บางจังหวะมันก็
เขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเออ
อ่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นฝากไปถึงแอนตี้แหละ คือเข้าใจแหละว่าด้อมตัวเองไม่มีงานไง
อืม
เงียบไง ก็เลย เอ๊ะ มาจิกน้องดีกว่า อะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 พาลากเข้าด้อมอื่นเลยนะ
แค้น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 
อ๋อแค้นอยู่ซึ่งต้องบอกว่าแอนไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปติดคนอื่นลองนั่งย่อเข่าก่อนย่อได้ไหมยืนให้ยืดให้สุดก่อนเอาให้ได้ก่อนนะก่อนจะมาติคนอื่นเขาแต่อันเนี้ยแอดกิฟขอ
เออ
confirm ว่าอ่ะดูจากน้องนะคะกี่กี่เฟรมเนี่ยสองสี่หกแปดแปดเฟรม
เนี่ยเป็นแบบคลิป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  <chuckles>
พอพอพอแอดโป้ยพอพอละแบบแปดเฟรมเนี่ยนะทุกคนยังไม่เห็นว่าในเพลงเนี้ย Lisa พลาดแม้แต่นิดเดียวนี่ขนาดรวมทุกประเทศแล้วนะ
นี่ไงแอนมันเอาคลิปน้องมาเสร็จแอนเนี่ยมันเอาไปตั้ง slow
โอ้โหให้ไม่เท่ากัน
คือจะจับผิดให้ได้อะว่าแบบอีตรงไหนนิดหน่อยจะเอาให้ได้ไง เข้าใจไหมคำว่าแอนมันเป็นอย่างนี้แหละอย่าไปอย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ค่าครับทุกคนเราเพลิดเพลินกับ
อื ม
performance ของน้องบนเวทีดีกว่า
บางคนบอกอุ้ยเรียกน้องแอนน่ารักไปแอดต้องเรียกตืดแอน
เอ้ยเซ็นเซอร์ให้ด้วยอ่ะ
เซ็นเซอร์ตัวเองให้ด้วย
คลิปนี้เจอกันประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม
เอาแอดรูเพิร์ตไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ขอให้ลาแบบฝรั่งเศสนิดนึง
เออชูบองชคละคือเคคระ
อ่ะไปด้วยภาษาเขมรแล้วนะคะตอนนี้
<chuckles>
บ๊ายบายนะคะทุกคนยังไงก็ดูวนกันไปให้เต็มอิ่มเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายจ้า
บ๊ายบายครับ